สวัสดีครับผม มีรักนักตกปลาทุกท่าน พอครับผมน้านายไทภู ฟิชชิ่งผู้เดิมผู้เก่าหน้าตาบ่รอเราหากับเขาวพอได้กินนะครับ มื้อนี้มาตีกระสูบครับ ตามมันสังข้อ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นซิงกิ้งน้องหานครับ ยังบ่รู้เลยว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ จังไดก็ค่อยมาว่ากัน ไปครับตกปลาดีกว่า นี่ครับแต้มรวม ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับ นี่เด้ มาแล้วครับ ใส่สวยเลย อึ๊บ ซิงกิ้งน้องหานครับ โอ้โอ้ ปล่อยจมลงไปเลยครับ หอด กะลงเอาหอดพื้นก็ครับครับปลาอยู่ตึกเลิกๆพุ่นเลย ไม่ได้อยู่ตื้น นี่ นะครับ ใส่ดี โอ้ใส่ สวยเลยครับ อึ๊บเต็มปาก นี่ครับ ซิงกิ้งหนองหาน ตัวนี้หาเส้นครับ ก็หอดพื้นนะครับผมนะครับปลาขึ้นมาแต่พื้น เด้ เด้ อืมโดนนะครับ เห็นเหรอคันหอดพื้นนะจังได้กัดกินครับ แอกเนียนๆแบบนี้ ไม่ค่อยพลาด ใส่ดีอีกแล้วครับ โอ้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  อืม เอ้ยใส่สวยครับ นี่ครับ เอาให้หอดพื้นแล้วครับ ต้องนำให้ถึงโต นี่ นำมากินผิวหนังครับเห็นตลึดบาดแรกบ่ถึกนะครับ เอาคือตัวน้อยแต่ตัวนี้ บ่น้อยแล้วครับพอดี นี่ครับ สิงเก่งหนองหานครับ ต้องเอาให้ถึงพื้นนี่ลีนะครับ ตัวใหญ่ๆจะอยู่ลึกนะครับ เราต้อง ย่อนถึง ช่างแต่ประโดแล้วครับมากวน อืมบ่ติด นี่ติดแล้วครับ โอ้ตัวงามเลยตัวนี้ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ เต็มปาก อืม นะครับ วางดีๆนะครับต้องจับจบเจือนี่ครับ ซิงกิ้งหนองหานครับ ครับผม ก็ ล้มครับมือนี่สงสัยจะได้ถอนสมอซะละกลับบ้าน พอได้ลาบอยู่ครับแต้มซ้ำนี้ครับ นี่ครับแต้มรวม ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับ สิบ สิบกว่าพุ่นละ ตัวปัญญาเป็นได ตัวละสองสามขีดนะครับ ก็เนื้อที่ใส่ นี่ครับเป็น ซิงกิ้งหนองหานครับ สีเขียว ครับจังใดกะ จังว่ากันไหมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบไปเท่านี้แล้วครับ คำละ มันเป็นคำนะครับมันลมแห้ง ป่าบ่ขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ